PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเรื่องหนึ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลไปให้ เอ ไอ เรียนรู้ ก็คือเรื่องการเลือก แล้วก็การสร้างคุณลักษณะหรือว่า features จากข้อมูลที่เรามีอยู่ค่ะ
ครับผม
คือฟังดูอาจจะเอ่อเหมือนเป็นเรื่องเทคนิคนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันส่งผลเยอะมากๆเลย เพราะว่าการเลือกฟีเจอร์ที่ดีๆ เนี่ย บางทีอาจจะช่วยให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นได้มากกว่าการไปปรับอัลกอริทึมซับซ้อนซะอีก เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจว่าเราจะเลือกข้อมูลที่ดีที่สุดยังไง แล้วจะสร้างข้อมูลใหม่ให้มันดีขึ้นได้ยังไง เพื่อให้ เอ ไอ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ คือมันเป็นขั้นตอนที่ผสมผสานกันนะ ทั้งหลักการทาง Data Science ความเข้าใจในตัวธุรกิจ เอ่อ แล้วบางทีก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วย เพื่อให้โมเดล เอ ไอ มันสามารถมองเห็นนะครับ เห็นรูปแบบที่สำคัญสำคัญที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในข้อมูลดิบให้มันชัดขึ้น
อ๋อ เหมือนเราช่วยปรับโฟกัสให้ เอ ไอ ว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การเลือกคุณลักษณะหรือ Feature Selection ทำไมเราต้องเลือกด้วยล่ะคะ มีข้อมูลเยอะๆ ทุกอย่างที่เราหามาได้ก็น่าจะดีกว่าไม่ใช่หรอคะ
เอ่อ จริง ๆ แล้วไม่เสมอไปนะครับ ข้อมูลที่เยอะเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะมีฟีเจอร์ที่ไม่เกี่ยวเลย หรือซ้ำซ้อนกันมากๆ
อืม
หรืออาจจะเป็นแค่สัญญาณรบกวนหรือ noise ปนอยู่เยอะ ซึ่งพวกนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้โมเดลทำงานช้าลงแล้วนะครับ ยังอาจจะทำให้มันสับสนได้ จนเกิดสิ่งที่เรียกว่า overfitting ไงครับ คือโมเดลมันจะเก่งแต่กับข้อมูลที่เคยเห็น พอเจอข้อมูลใหม่ๆ ก็อาจจะทำนายพลาดไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเก่งในสนามซ้อม แต่พอแข่งจริงกลับทำไม่ได้
ใช่ครับ การเลือกฟีเจอร์ที่เหมาะสมเลยสำคัญมากๆครับ
แสดงว่าประโยชน์หลักๆ ก็คือ ช่วยให้โมเดลแม่นยำขึ้น ไม่สับสนกับข้อมูลขยะทำงานเร็วขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าใจการทำงานของโมเดลได้ง่ายขึ้นด้วย ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ทีนี้วิธีเลือกมันก็มีหลายแบบนะครับ แบบง่ายๆ เร็วๆ ที่นิยมใช้กันก็คือดูค่า correlation เช่น อุณหภูมิเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์อันนี้คือแทบจะเป็นข้อมูลเดียวกันเลยแค่คนละหน่วย เราก็อาจจะเอ่อเลือกเก็บไว้แค่ตัวเดียวพอ หรือถ้าฟีเจอร์ไหนแทบไม่สัมพันธ์กับผลลัพธ์ที่เราอยากรู้เลย เช่น สีรถที่ชอบกับโอกาสในการจ่ายหนี้ไม่ตรงกำหนด แบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะพิจารณาตัดทิ้งไปได้ ข้อดีคือมันเร็ว ตีความง่าย แต่ข้อจำกัดก็คือมันมักจะจับได้แค่ความสัมพันธ์แบบตรงไปตรงมาเท่านั้นครับ
อ๋อ แค่แบบตรงๆ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้นอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ครับ
แล้วมีวิธีที่มันเอ่อ ลึกซึ้งกว่านี้ไหมคะ แบบที่ให้โมเดลช่วยเลือกเลย
มีครับ กลุ่มวิธีที่เรียกว่า embedded method เนี่ยกำลังนิยมเลยครับ ตัวที่เด่นๆก็คือ แอล วัน regularization หรือที่หลายคนเรียกว่า lasso
Lasso
ครับ สิ่งที่น่าสนใจของ lasso ก็คือ มันไม่ได้แยกส่วนการเลือกฟีเจอร์ออกมาทำต่างหาก แต่มันฝังกระบวนการเลือกเนี่ยเข้าไประหว่างที่โมเดลกำลังเรียนรู้เลยครับ
โอ้โห ทำไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับ ตัวอัลกอริทึมของมันจะพยายามบีบค่าน้ำหนัก หรือ weight ของฟีเจอร์ที่มันคิดว่าไม่ค่อยสำคัญ ให้ค่อยๆ ลดลง จนกลายเป็นศูนย์ไปเองโดยอัตโนมัติเลย
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนโมเดลมันคิดเองได้ว่าข้อมูลไหนสำคัญไม่สำคัญ
ครับ มันเหมือนเรียนรู้ที่จะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ช่วยลด overfitting แล้วก็มักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่เรามานั่งเลือกเองหลาย ๆ รอบด้วยครับ
น่าทึ่งมากค่ะ ทีนี้นอกจากที่เราจะเลือกของที่มีอยู่แล้ว ยังมีอีกอย่างคือการสร้างฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้ที่บอกว่าเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์มันคือยังไงแล้วทำไมต้องทำคะ
ครับ Feature Engineering หรือการสร้างฟีเจอร์เนี่ย ก็คือการที่เราใช้ความรู้ความเข้าใจในข้อมูลที่เรามี หรือที่เรียกว่า domain knowledge นะครับ บวกกับความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อย มาแปลงข้อมูลดิบๆ ที่เรามีให้กลายเป็นฟีเจอร์ใหม่ ที่มันมีความหมายมากขึ้น แล้วก็มีประโยชน์ต่อการทำนายของโมเดลมากขึ้น
อ๋อ คือข้อมูลดิบๆ มันอาจจะยังไม่สื่อความหมายดีพอ
ใช่ครับ บางทีเราต้องช่วยปรุงแต่งมันขึ้นมาหน่อย
พอจะยกตัวอย่างเทคนิคที่ใช้บ่อยๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ที่เจอบ่อยๆ เลยก็ one hot encoding
ค่ะ
อันนี้ใช้กับข้อมูลที่เป็นหมวดหมู่ หรือ categorical data เช่นสีเสื้อ แดง น้ำเงิน เขียว โมเดลส่วนใหญ่มันเข้าใจตัวเลขได้ดีกว่าข้อความใช่ไหมครับ เราก็แปลงมันเป็นชุดเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง โดยสร้างคอลัมน์ใหม่สำหรับแต่ละสีไปเลย เช่นคอลัมน์ is red is blue is green ถ้าเสื้อสีแดง คอลัมน์ is red ก็เป็น หนึ่ง ที่เหลือเป็น ศูนย์ แบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทำให้ เอ ไอ อ่านง่ายขึ้น
ครับ แต่ต้องระวังนิดนึง ถ้าหมวดหมู่มันเยอะมากๆ คอลัมน์มันก็จะเยอะตามไปด้วย อาจจะทำให้ข้อมูลใหญ่เกินไปได้
ค่ะค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ
อีกอันที่ใช้บ่อยก็ binning ครับ อันนี้ใช้กับข้อมูลตัวเลขต่อเนื่อง หรือ continuous data
Binning
ครับ อย่างเช่น อายุที่เป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เราอาจจะจับกลุ่มมันเป็นช่วงๆ เช่น เด็กศูนย์ถึงสิบสอง ปี วัยรุ่น สิบสามถึงสิบเก้า ปี ผู้ใหญ่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ แบ่งเป็นช่วงอายุ
ใช่ครับ การทำแบบนี้มันช่วยลด noise หรือว่าค่าแปลกๆ ที่โดดออกมาได้ แล้วก็ทำให้โมเดลจับแนวโน้มหลักๆ ได้ง่ายขึ้น
ฟังดูแล้วทั้งสองเทคนิคก็คือการช่วยจัดระเบียบข้อมูลให้ เอ ไอ เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ
หลักๆ ก็คืออย่างนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องความรู้เฉพาะทางหรือ domain knowledge ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ มันสำคัญแค่ไหนคะ ในการสร้างฟีเจอร์พวกนี้
โอ้โห สำคัญมาก ๆ เลยครับ อันนี้คือจุดที่เอ่อความเป็นมนุษย์ของเราเข้ามามีบทบาทสำคัญจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติเราจะทำนายยอดขายไอศครีม
ค่ะ ไอศครีม
ถ้าเรามีแค่ข้อมูลยอดขายเก่าๆ หรือข้อมูลโปรโมชั่น เราก็อาจจะสร้างฟีเจอร์ได้ประมาณหนึ่ง แต่คนที่มี domain knowledge จริง ๆ คนที่เข้าใจธุรกิจนี้ เขาจะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย อุณหภูมิอากาศแต่ละวันเนี่ยสำคัญมาก
จริงด้วยค่ะ ร้อนๆ คนก็กินเยอะ
หรือวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดนักขัตฤกษ์พวกนี้มีผลหมด เขาก็จะไปหาทางสร้างฟีเจอร์พวกนี้ขึ้นมา อาจจะจากข้อมูลวันที่ หรือไปดึงข้อมูลพยากรณ์อากาศมาใช้ประกอบ
อ๋อ
ทรงพลังจริง ๆ ซึ่ง เอ ไอ อาจจะมองไม่เห็นเองจากข้อมูลดิบ ๆ นะครับ
โห มันน่าทึ่งนะคะ กลายเป็นว่าความเข้าใจแบบมนุษย์ประนุษย์เราเนี่ยแหละ ที่ยังเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ในการทำให้ เอ ไอ เก่งขึ้น แม้จะมีอัลกอริทึมซับซ้อนแค่ไหนก็ตาม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับการสร้าง เอ ไอ ที่ดี
ก็สรุปได้ว่าการเลือกฟีเจอร์ที่มันใช่ และการสร้างฟีเจอร์ใหม่ที่มันฉลาดฉลาด โดยอาศัยความเข้าใจในข้อมูลและปัญหานี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการพัฒนา เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูง ไม่ใช่แค่ว่ามีข้อมูลเยอะ ๆ หรือใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนอย่างเดียว
อืม
การเตรียมข้อมูลที่ดีเยี่ยม ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็มาจากความเข้าใจของมนุษย์เรานี่แหละ คือรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วการเตรียมข้อมูลนี้เป็นงานที่ต้องใส่ใจรายละเอียดมากจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ
น่าคิดตามเลยค่ะ พอเราพิจารณาถึงพลังของการสร้างฟีเจอร์ โดยใช้ความเข้าใจเชิงลึกหรือ domain knowledge แบบนี้แล้วคำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ ความสำเร็จของ เอ ไอ ที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของตัวอัลกอริทึมเอง หรือว่ามันพึ่งพาความฉลาดในการเตรียมข้อมูลที่มาจากความเข้าใจของมนุษย์มากกว่ากันแน่คะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ